しばしの別れなのだ。
ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การ collab ใหม่ของ อาร์ วี นะครับอนิเมะเกิดใหม่ทั้งทีก็กลายเป็นสลามซะแล้ว เดี๋ยววันนี้นะครับมาดู skin มิลิมก่อนนะ โอ้โห โมเดลการโชว์ก็ประมาณนี้เลยนะครับแล้วตัว skin ก็ทำออกมาได้น่ารักเลยทีเดียวเนาะอืมรอบนี้ให้โมเดลนี้ แปดจุดห้า เลยนะ คะแนนเนี่ย เฮ้ยแต่ว่าตัวสูงขึ้นปะเนี่ย เดี๋ยวมาดูฟังก์ชันด้านขวากันนะครับว่าได้อะไรบ้างนะ เอฟเฟกต์เสียง เสียงพูดนะครับ ก็จะเป็นเสียงพูดตามฉบับอนิเมะเลย แอนิเมชันอ่าล็อบบี้สุดน่ารักนะครับ ท่าวาร์ปนะครับ แล้วก็กรอบโปรไฟล์ ประมาณนี้นะ อย่างต่อไปนะครับที่มีก็จะเป็นป้ายประกาศนะ อืมอันนี้เท่เลย สุดท้ายจะเป็นเอฟเฟกต์ปุ่มกด เฮ้ยแต่ปุ่มกดนี้เป็น เล็บมังกรเหรอ <laughs> ถ้าจำไม่ผิดนะมิลิมเป็นอะไรสักอย่างนั่นแหละ โอเค มาดูเอฟเฟกต์แต่ละอย่างกันบ้างนะฮะ เอฟเฟกต์เดินนะครับ แล้วก็ตอน เอ เอฟ เค ก็จะ เอาสลามมาแบบมาบีบเล่นแล้วก็มากอด น่ารัก แล้วก็เอฟเฟกต์วาร์ปครับ โอ้โห กิน <laughs> ชอบกิน ต่อไปเป็นการโจมตีเนาะ อืม อ๋อมีเสียงด้วยนะครับ skill หนึ่งครับ skill หนึ่งนี่เหมือนจะเป็นมังกรนะ เอฟเฟกต์มังกร นี่ฮะ รอบตัวก็จะมีวง stack ด้วยนะครับ ต่อไปเป็น skill ที่สอง อ่า skill นี้อ่าเขาว่ากันว่าสวยนะครับ ซึ่งเป็นท่าสุดโหดของมิลิมด้วย อืมเวลาใช้ก็รู้สึกเท่นะ แล้วก็ ulti ครับ มีเอฟเฟกต์จากพื้นด้วยนะ เป็นเหมือน skin น้ำแข็งเลย อีกรอบหนึ่งก็จะเป็นเล็บมังกรนะครับ ตอนใช้มันก็จะมีอักษรขึ้นด้วยนะ เป็นเอฟเฟกต์ข้างจอเนาะ นี่ ทำให้รู้สึกเหมือนกับอนิเมะมากขึ้นนะครับ สู้กัน ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปลองดู test เล่นจริงกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงเนาะ ฉลามเหรอ เวลาวาร์ปเนี่ยเห็นไหม อืม อันนี้คือยังปรับไม่สุดนะ เอฟเฟกต์ ลองลดการแสดงผลมาหนึ่งขั้น โอเค ตอนฆ่าก็จะมีเอฟเฟกต์ตรงศัตรูด้วยนะครับ เป็นเอฟเฟกต์ศพ
しばしの別れなのだ。
แล้วก็วาร์ปกลับบ้าน ยังยังไม่เปลี่ยนเป็นเมืองของริมุรุ
仲間の魔王たちだけなの。
โอเค เราพักสอง skill สองที่สวยกับ ulti ulti นี่ก็สวยนะ แต่ว่ามันเห็นเร็วเกิน โอเค อ่ะ ได้ยินประมาณนี้เลยนะ เสียงก้องกังวานมากเวลาเราใช้ skill สองนะ
私を怒らせる方が悪いのだ。では今から調査に行ってくる。邪魔するでないぞ。
สองให้ดูครับ ผลัก โอ้โห ไม่โดน
その程度私にとっては簡単なことなのだ。
โอเค เอื้อ ประมาณนี้ ตอนตายก็ไม่มีอะไรมากอะเป็นศพ
Your tower has been destroyed. You have defeated an enemy. 立ち向かう。 You have defeated an enemy. 私を怒らせる方が悪いのだ。
Executed. Ultimate.
私を怒らせる方が悪いのだ。 Executed. しばしの別れなのだ。
Your